เศร้านะครับนี่ เห็นแล้วเห็นแล้ว สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับนั่นเข้าสู่ร้านตากบนี่ โอเคโอเค โอเคเลย <laughs> น้องดีบอกว่าโอเคนะสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับนะคุณลูกค้าทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างกบนะครับนะช่องช่างกบว้านะยินดีต้อนรับนะทุกท่านด้วยที่ ไม่ว่าคุณลูกค้าเก่าและคุณลูกค้าใหม่นะครับนะที่เข้ามานะครับในร้านช่างกบครบทุกอย่าง คุณลูกค้าครับในวันนี้เรามีอุปกรณ์นะมากมายกันเลยทีเดียวนะอุปกรณ์ของเรานะครับนะอุปกรณ์เครื่องมือนะครับนะเครื่องมือช่างเราก็มีนะครับ อุปกรณ์เครื่องมือช่างมีหลากหลายหลายรายการเลยไม่ว่าช่างปูนช่างไม้นะครับนะช่างเหล็กเราก็มีให้และอุปกรณ์นะครับในการต่อคอมนะคอมพิวเตอร์เราก็มีและอุปกรณ์การไลฟ์สดครับคุณลูกค้าเรามีอุปกรณ์การไลฟ์สดด้วยนะอุปกรณ์การไลฟ์สดเรามีหลากหลายหลายอย่างกันเลยทีเดียวและมีอุปกรณ์การทำสวนนะครับนะอุปกรณ์ไฟโซลาร์เซลล์นะและที่สำคัญที่สุดนะครับนะเรานะครับนะว้าวกันเลยมีอุปกรณ์นะครับนะหรือว่าเครื่องใช้ในบ้านมากมายหลายอย่างที่จะมาแนะนำกับคุณลูกค้าเลยวันนี้นะครับคุณลูกค้าครับอย่างแรกเลยอย่าลืมนะกดติดตามนะครับนะกดติดตามช่องช่างกบครบทุกอย่างด้วยและนะครับนะอย่าลืมทุกๆครั้งอย่าลืมส่วนลดนะครับนะเรามีส่วนลดให้กับคุณลูกค้าไม่ว่าคุณลูกค้าต้องการนะครับนะ ชิ้นไหนนะครับนะแบบไหนเรามีส่วนลดให้บางรายการนะครับนะบางตะกร้ายังมีนะครับ flash sale ด้วยคุณลูกค้ายังมี flash sale ด้วยนะครับนะยังมี flash sale ด้วยเอาละคุณลูกค้าครับวันนี้มาเริ่มต้นกันง่ายๆกับอุปกรณ์การไลฟ์สดกันเลยทีเดียวอุปกรณ์การไลฟ์สดนะครับนะเรามีหนึ่งอย่างเลยที่อยากบอกเลยว่าเราจะเป็นมืออาชีพได้เราต้องมีเรื่องแรกเลยครับคือไมค์คุณลูกค้าครับนะเราต้องมีไมค์สายนะครับนะอย่างนี้ที่ผมเหน็บอยู่นี่นะครับนะเป็นไมค์สายไมค์สายเนี่ยคุณลูกค้ามันจำเป็นมากๆเวลาที่คุณลูกค้าไลฟ์สด เพราะหนึ่งอย่างเลยทำให้เสียงเราดีขึ้นและเราไม่ต้องใช้เสียงหนักนะครับนะไม่ต้องใช้เสียงแบบรุนแรงแต่เรานะครับนะแค่เพียงพูดเบาๆเราก็สามารถที่จะทำให้เสียงเราเนี่ยเสถียรและเสียงดีได้ อย่างที่หนึ่งนะครับนะอย่างที่สองนะครับนะไมค์เนี่ยจะมีอยู่สองแบบนะคุณลูกค้า ไมค์สายกับไมค์ไร้สายนะครับนะคุณลูกค้าเรามีไมค์ไร้สายให้กับคุณลูกค้าด้วยไมค์ไร้สายเนี่ยเหมาะมากๆกับการที่คุณลูกค้านะครับนะต้องไปทำคลิปนะครับนะต้องไปทำคลิปวิดีโอหรือนะครับนะไปนะครับนะไปไลฟ์นะครับนะนอกสถานที่คุณลูกค้าไม่จำเป็นต้องเอาไมค์สายไปแค่เพียงพาไมค์ไร้สายไปหนึ่งตัวคุณลูกค้าก็โอเคแล้วนะครับนะ ต่อง่ายนะครับนะคุณลูกค้าแค่เสียบนะครับนะตูดโทรศัพท์ของเรานะครับนะและนะครับตัวนี้เอามาเหน็บและก่อนที่เราจะเหน็บนะคุณลูกค้ามันมีตัวเปิดด้วยนะคุณลูกค้าเราต้องเปิดก่อนนะครับนะเปิดตรงนี้เปิดไฟก่อนพอเปิดไฟเสร็จนะครับนะเราถึงจะมาใช้คุณลูกค้าพอเสร็จแล้วก็เหน็บแบบนี้คุณลูกค้าก็สามารถใช้ได้แล้วฉะนั้นไมค์นะครับนะเป็นเรื่องจำเป็นมากๆเลยที่สำนักนักคนที่ไลฟ์สดนะครับคุณลูกค้าจำเป็นมากๆสำหรับคนที่ไลฟ์สดกันเลยทีเดียว ไมค์ตัวที่3นะครับนะที่อยากนำเสนอนะครับนะก็คือไมค์ไร้สายอีกเหมือนกันนะครับนะแต่เป็นไมค์คู่คุณลูกค้าไมค์คู่เนี่ยคุณลูกค้าสามารถใช้ได้1คนนะครับนะและอีก1คนนะครับเวลาที่เราไปสัมภาษณ์หรือนะครับนะเราเป็นวิทยากรทั้ง2คนนะครับนะเราก็สามารถทำได้ฉะนั้นตรงนี้นะครับนะสำหรับ นักไลฟ์สดนะครับนะหรือทำคลิปวิดีโออย่าลืมเลยนะครับไมค์เป็นเรื่องสำคัญครับอย่างที่2นะคุณลูกค้าอย่างที่2กันเลยทีเดียวคุณลูกค้าอย่างที่2นะครับนะอยากนำเสนอในเรื่องของไฟนะครับนะไฟนะครับนะ ไฟโคมไฟนะคุณลูกค้าเรามีโคมไฟ นะแบบ2แบบนะอย่างแบบที่มีรีโมทกับไม่มีรีโมทนะคุณลูกค้าทำให้ดูได้เลยนะครับนะว่าพอผมนั่งแบบนี้ใช่ไหมครับนะถ้าไฟไม่สว่างนะเราจะรู้เลยโอ้นี่คนนี้นะขาวเกินนะครับนะ <laughs> ขาวเกินนะครับนะก็คือขาวเกินไปนะครับนะดังนั้นพอมีไฟนะครับนะจะช่วยในเรื่องของ ทำให้นะครับนะทำให้ตัวผมเนี่ยรู้สึกนะครับนะว่าวันนี้ในตรงนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยมองเห็นอะไรที่อีกหลายๆอย่างฉะนั้นคุณลูกค้าครับนะเรามีไฟไลฟ์สดแล้วจะทำให้เราเนี่ยเป็นมืออาชีพมากขึ้นและอย่างที่3นะคุณลูกค้าอยากบอกเลยคุณลูกค้าจำเป็นมากๆก็คือขาตั้งโทรศัพท์ อย่าไปเอาขาตั้งแบบธรรมดาหรือเอาโทรศัพท์ไปฝากไว้กับข้างฝาหรือไปฝากไว้ในกองผ้าเพื่อที่จะไลฟ์สดนะครับนะอันนี้ที่ผมพูดเพราะผมทำมาแล้ว <laughs> นะวันนี้นะครับถ้าเราเป็นมืออาชีพคุณลูกค้าจำเป็นมากๆเลยที่เราจะต้องมีขาตั้งกล้องนะครับนะขาตั้งกล้องและขาตั้งโทรศัพท์จำเป็นมากๆอย่างมาตรฐานด้วยคุณลูกค้าเราลงทุนเพียงเล็กน้อยนะครับนะแล้วเราเป็นมืออาชีพเลยสำหรับนักไลฟ์สดนะฮะคุณลูกค้าและยังมีนะครับนะตัว sound card ตัวไมค์ X7 นะครับนะหรือต่างๆนะอุปกรณ์ต่างๆมากมายกันเลยทีเดียวนะสำหรับนักไลฟ์สดคุณลูกค้าเข้ามานะครับนะได้เลยนะมาดูได้และนะครับนะอุปกรณ์การไลฟ์สดเสร็จนะคุณลูกค้าอยากฝากเลยในระหว่างที่ไลฟ์อยู่ไม่ต้องกังวลนะครับนะแบตหมดถ่านหมดนะเรามีนะครับนะ power bank เนี่ยเอาไว้นะครับนะเวลาที่คุณลูกค้านะครับนะกำลังไลฟ์สดอยู่เราไลฟ์ไปเอาแบตเหลือน้อยนะครับนะเราสามารถที่จะใช้นะครับนะเจ้า power bank เนี่ยเสียบเข้าไปได้เลยเราบางครั้งเราไปอยู่นอกสถานที่ใช่ไหมฮะเราไม่ได้อยู่ในบ้านเราไม่สามารถที่จะมีไฟได้ฉะนั้นเรามี power bank นะครับนะมีตั้งแต่10,000มิลลิแอม 20,000มิลลิแอม 30,000มิลลิแอมคุณลูกค้าจนถึง 50,000มิลลิแอมคุณลูกค้าสามารถใช้งานได้เลย สามารถหยิบไปใช้งานได้เลยนะครับนะไม่ว่าคุณลูกค้านะครับนะอยากได้นะครับนะแบบไหนสไตล์ไหนคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้ในตะกร้า สั่งซื้อได้เลยนะครับในตะกร้ามีนะครับนะส่วนลดให้กับคุณลูกค้าด้วยมีลดมากลดน้อยนะครับคุณลูกค้าดูเอาเองนะครับนะหยิบเอาเลยว่าวันนี้คุณต้องลูกค้าต้องการลดขนาดไหนนะเราลดกันหน่ำกันทีเดียว <laughs> ไม่ใช่กระหน่ำธรรมดานะครับนะไม่ใช่กระหน่ำธรรมดานะครับนะกระหน่ำกันเลยทีเดียวลดแล้วลดอีกกันนะครับนะคุณลูกค้าลดแล้วลดอีกกันเลยทีเดียวเรายังมีนะครับนะอุปกรณ์การไลฟ์สดเมื่อกี้ผมบอกว่าอุปกรณ์เกี่ยวกับรถยนต์นะครับนะเราก็มีตั้งแต่นะครับนะล้อนะครับนะล้อแม็กยางรถยนต์นะครับนะ กล้องนะครับนะในรถยนต์นะครับนะอุปกรณ์ตกแต่งของรถยนต์ผมบอกได้มีครบจบเลยคุณลูกค้าเข้ามาที่ร้านช่างกบนะครับคุณลูกค้าเข้ามาได้เลยและสอบถามได้นะครับนะว่าอุปกรณ์อะไรที่เกี่ยวกับรถยนต์บ้างอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งต่างๆนะครับนะที่เกี่ยวกับรถยนต์เนี่ยคุณลูกค้าถามได้นะเรามีไว้บริการกับคุณลูกค้าไม่ว่ากันชนหน้ากันชนหลังสปอยเลอร์นะครับนะสปอยเลอร์หรือนะครับนะก็เรียกอะไรแบบหางปลานะครับนะต่างๆคุณลูกค้าครับนะเรามีไว้ให้คุณลูกค้ามากๆเลยนะครับนะเยอะแยะเลยสำหรับรถนะครับนะ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับนะไม่ว่าคุณลูกค้าต้องการนะครับนะกันสาดนะเห็นไหมครับ กันสาดนะครับนะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณลูกค้าต้องการนะเกี่ยวกับรถยนต์ถามได้มีกล้องนะครับนะมองหน้ามองหลังนะครับนะกล้องมองหน้ามองหลังหรือนะครับนะเกี่ยวกับนะไฟท้ายนะครับนะไฟท้ายไฟหน้าคุณลูกค้าถามได้แบตเตอรี่คุณลูกค้าครับนะเราสามารถที่จะ สั่งได้นะครับในร้านเลยคุณลูกค้าเข้ามาแล้วนะครับนะบอกได้เลยว่าครบจบที่นี่นะครับนะสำหรับอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ อุปกรณ์ตกแต่งมอเตอร์ไซค์นะครับนะเราก็มีให้คุณลูกค้าครับนะมีนะครับนะในเรื่องของเรามีกล้องให้ด้วยนะครับนะมอเตอร์ไซค์เราก็มีกล้องติดให้คุณลูกค้าต้องการแบบไหนคุณลูกค้าบอกเลยนะครับนะคุณลูกค้าอยากดีไซน์มอเตอร์ไซค์ของคุณลูกค้าให้เป็นแบบไหนนะไม่ว่าคุณลูกค้าต้องการล้อแม็กล้อเล็กล้อใหญ่ยางบางยางหนานะเรามีไว้คอยบริการกับคุณลูกค้าหรือต้องการนะครับนะน็อตเจดีน็อตอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นนะครับนะในเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์ที่คุณลูกค้าจะแต่งเรามีไว้นะครับนะคอยบริการกับคุณลูกค้าทุกรูปแบบนะครับไม่ว่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับนะของคุณลูกค้าอยากให้เป็นแบบไหนนะครับนะแปลงได้ภายในฉับพลันกันเลยทีเดียว นี่ฮะคุณลูกค้านะสั่งซื้อได้เลยนะครับนะแต่ทุกครั้งที่การสั่งซื้อคุณลูกค้าอย่าลืมนี่ต้องย้ำนะครับนะอย่าลืมนะครับนะอย่าลืมนะส่วนลดด้วย เราต้องเอาส่วนลดของเราเนี่ยใช้ให้เป็นประโยชน์ผมเนี่ยเป็นห่วงอยู่เรื่องนึงครับนะก็คือเรื่องของส่วนลดนะฮะไม่นั้นคุณลูกค้านะครับนะกังวลนะครับนะซื้อมันจะแพงกว่าข้างนอกไหมผมบอกได้เลยนะครับนะถูกกว่าแน่นอนเพราะของเรานะครับมีส่วนลดแล้วนะครับนะบางครั้งนะครับนะเรายังได้ส่วนลดในการส่งฟรีอย่างนี้ครับผมบอกได้เลยนะครับนะหรือมีบางรายการนะครับนะบางตะกร้ามี flash sale เข้าไปอีกโอ้โห ถูกไม่ธรรมดานะครับนะถูกแล้วถูกอีกเลย <laughs> ถูกแล้วถูกอีกนะครับนะคุณลูกค้าเราโอ้ถูกนะครับนะไม่ใช่ถูกธรรมดาถูกแล้วถูกอีกนะคุณลูกค้าวันนี้นะครับนะวันนี้เรานำมาฝากกับเครื่อง อุปกรณ์นะครับนะหลายๆอย่างวันนี้เรามีอุปกรณ์นะครับในการที่ทำก็คือคอมด้วยนะคุณลูกค้าวันนี้เรามีอุปกรณ์นะครับนะที่คุณลูกค้าต้องใช้เลยนะครับ มีหลายคนนะครับนะที่ประกอบคอมเองนะครับนะหรือต้องการนะครับนะนี่ช่างกบนะครับนะอย่าลืมนะช่างกบจะบอก วันนี้นะครับนะอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในบ้านเรานะครับนะบางทีเนี่ยเราใช้งานหนักเกินไปนะครับนะใช้งานหนักเกินไปใช้งานนั่นเกินไปคุณลูกค้าครับวันนี้นะครับนะเบาใจได้เลยคอมของคุณลูกค้าจะไม่ร้อนเลยเมื่อเราใช้นะครับนะพัดลมนะครับนะก็เรียกพัดลมไดแอร์นะคุณลูกค้าพัดลมไดแอร์ตัวนี้นะครับนะมันเป็นตัวหนึ่งที่พอเวลาที่เราเปิดใช้งานนะครับนะคอมตัวนี้จะทำงานนะครับนะแอร์ตัวนี้พัดลมตัวนี้จะทำงานเหมือนกับมีนะครับนะมีแอร์นะครับนะความหล่อความเย็นไว้นะครับนะให้กับคอมพิวเตอร์ของคุณลูกค้าเลยคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับนะเมื่อมีนะครับนี่เลยนะครับนะพัดลมไดแอร์ตัวนี้ว้าวผมบอกเลยนะคุณลูกค้านะครับนะเหมาะมากๆของผมก็ใช้ตัวนี้นะครับนะใช้ตัวนี้ยี่ห้อนี้เลยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะผมใช้แล้วนะครับนะไม่ว่าทั้งวันทั้งคืนนะคุณลูกค้าเราเปิดทั้งวันทั้งคืนไม่ต้องมานั่งกังวลว่าโอ้นะครับนะใช้ไม่ได้นู่นนี่นั่นนะครับนะวันนี้เรานะครับนะอยากนำเสนอให้กับคุณลูกค้านะครับว่านี่นะครับนะกับนะตัวพัดลมไดแอร์ อันนี้สำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับและยังมีนะครับนะอุปกรณ์ไม่ว่าแรมนะครับนะไม่ว่าแรม CPU นะครับนะต่างๆนะครับนะคุณลูกค้าเข้ามาถามได้เกี่ยวกับนะครับนะคอมพิวเตอร์คุณลูกค้าเข้ามาดูได้ในร้านเรานะครับนะมีไว้คอยบริการครบครันกันเลยทีเดียวนี่ครบครันกันเลยทีเดียวคุณลูกค้าและยังมีนะครับนั่นนี่เลยนะครับนะ แป้นพิมพ์นะครับนะแป้นพิมพ์นะครับนะตัวนี้จำเป็นนะครับนะสำหรับคอมพิวเตอร์เพราะว่าเรานะครับนะสามารถสั่งงานนะครับนะหรือพิมพ์นะครับนะขอ โหลดหรือทำอะไรก็แต่กับแป้นพิมพ์นะครับนะเรามีแป้นพิมพ์ไว้บริการกับคุณลูกค้าด้วยนะครับนะมีทุกอย่างสำหรับ เจ้าตัวคอมพิวเตอร์กันเลยทีเดียวเรามีแป้นพิมพ์แล้วนะครับนะเรายังมีเมาส์นะคุณลูกค้าเรายังมีเมาส์ให้กับคุณลูกค้าด้วยเมาส์ของเรานะครับนะมี2แบบ2สไตล์นะครับนะเมาส์สายนะครับนะเมาส์สายกับเมาส์ไร้สายเมาส์สายกับเมาส์ไร้สายต่างกันอย่างไรนะครับนะวิธีการใช้นะครับนะก็ต่างกันก็คือมีสายกับไม่มีสาย <laughs> นะคุณลูกค้าแหมนะครับนะเอาละครับ คุณลูกค้าครับนะวันนี้เราจำเป็นต้องใช้เราต้องอยู่บนโลกออนไลน์เราเริ่มเป็นคนหนึ่งที่เราอยู่กับเขาเรียกอะไรคอมพิวเตอร์มากกว่านั้นวันนี้นะครับนะผมอยากแนะนำเรื่องดีๆให้กับคุณลูกค้านะครับนะที่จะสั่งซื้อนะครับนะก่อนที่จะสั่งซื้ออย่าลืมนะครับนะก่อนที่จะสั่งซื้ออย่าลืมเรื่องหนึ่งก็คือส่วนลดนะครับส่วนลดคุณลูกค้าผมต้องการให้คุณลูกค้านะครับนั้นได้รับส่วนลดแบบเต็ม พิกัดเต็มเปี่ยมกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้เราโชคดีมากๆเลยนาทีทองนี่นาทีทองนาทีทองนะคุณลูกค้าเข้ามาแล้วนะครับนะเข้ามาแล้วสามารถที่จะสั่งซื้อได้เลยเรามีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับนะไว้คอยบริการกับคุณลูกค้าทุกอย่างครบครันกันเลยทีเดียวสำหรับคนที่ล่านะครับนะอยู่กับคอมนะครับนะคุณลูกค้าเรามีสายต่อนะครับนะ สายต่อสายพ่วงนะครับนะหรือคุณลูกค้าต้องการนะครับนะให้จอคอมพิวเตอร์ของคุณลูกค้านะครับนะมองเห็นตัวหนังสือชัดให้มันเด่นขึ้นเราก็มีตัวแปลงนะครับนะออกจากโน้ตบุ๊กนะเข้าสู่คอมพิวเตอร์นะครับหรือเข้าจอใหญ่นะครับนะก็ได้คุณลูกค้าครับนะเรามีตัว สัญญาณนะครับนะตัวสื่อสัญญาณเนี่ยมากมายกันเลยทีเดียวคุณลูกค้าสามารถเข้ามาถามได้เรามีทั้งนะครับนะตัวต่อแยกนะครับนะคุณลูกค้าอยากแยกไปทางไหนนะครับนะซ้ายขวาหน้าหลังมีทั้ง3จอคุณลูกค้าก็สามารถที่จะแยกได้ฉะนั้นตรงนี้นะครับนะเข้ามาแล้วคุณลูกค้าครบจบที่นี่เลยนะครับนะครบจบที่นี่เลยคุณลูกค้าครับนะเรายังมีนะครับนะUHD นะครับนะ UHD ให้กับคุณลูกค้าอีกเหมาะสำหรับการใช้งานนะครับนะคุณลูกค้าไม่ต้องมานั่งกังวลเลยว่าเอ๊ะนะครับนะเรามีเราต้องใช้งานอะไรบ้างอย่างไรบ้างคุณลูกค้าครับนะเรามีให้กับคุณลูกค้าคุณลูกค้าใช้งานแล้วผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆเมื่อเข้ามาในร้านช่างกบจบทุกอย่าง อุปกรณ์เหล่านี้นะครับนะเหมาะสำหรับนักคนที่อยู่กับคอมนะครับนะอยู่กับคอมและต้องการที่จะให้คอมของคุณลูกค้าแรงนะครับนะแรงและก็ทำให้คอมของคุณลูกค้าเนี่ยตอบโจทย์ในการใช้งานได้ดีมากๆเลยนะตอบโจทย์กับการใช้งานได้ดีมากๆเลยคุณลูกค้าเข้ามาแล้วนะครับนะผมบอกได้เลยครบจบที่ร้านช่างกบนะครับ เอาไปต่อนะครับในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะครับนะวันนี้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์แล้วนะครับนะเราจะไปในอุปกรณ์นะครับในเรื่องของไฟฟ้าบ้างนะคุณลูกค้าเรามีอุปกรณ์เครื่องของไฟฟ้าก็คือเรามีปลั๊กไฟคุณลูกค้าวันนี้เราต้องการ ที่จะนะครับนะก็เรียกว่าอยากจะลากสายนะครับนะไปนั่งเล่นคอมตรงนู้นไฟตรงนี้นะครับเรามีอุปกรณ์นะครับนะสำหรับต่อพ่วงก็คือตลับไฟนะคุณลูกค้าตลับไฟของเรานะครับนะเป็นตลับไฟอย่างดีนะคุณลูกค้าลองเข้าไปดูได้วันนี้เรามีไว้คอยบริการกับคุณลูกค้านะอย่างมากมายหลากหลายกันเลยทีเดียวแต่ทุกๆครั้งนะครับนะคุณลูกค้าไม่ต้องมานั่งกังวล <laughs> เฮ้ยจะถูกหรือจะแพงนะครับนะก็ให้แดงเขาไว้ นะคุณลูกค้านะครับนะอย่าลืมนะครับนะอย่าลืมในการที่คุณลูกค้านะครับเข้ามาแล้วผมบอกได้เลยต้องครบและจบที่นี่คุณลูกค้าเรามีนะครับนะอุปกรณ์นะครับนะอีกหลากหลายกันเลยทีเดียวเรายังมีนะครับนะตัวไม้นะครับคุณลูกค้าเรายังมีไม้นะครับนะ ไม้นะครับนะไม้นะครับนะ เครื่องใช้นะครับนะสำหรับความจำเป็นในการที่อาจจะต่อคาราโอเกะหรือจะต่ออะไรคุณลูกค้าเราก็มีไม้ให้ด้วยเรายังมีไม้นะครับนะเรายังมีสายนะครับนะเขาเรียกสายกีตาร์คุณลูกค้าสายกีตาร์นะครับนะคุณลูกค้าสายกีตาร์เนี่ยบางครั้งเนี่ยหายากมากๆเลยแต่ไม่ต้องกังวลนะครับนั้นในร้านช่างกบมีครบจริงๆเรามีสายกีตาร์ในการเสียบเข้ากับมิกนะครับนะ คุณลูกค้าครับนะเราสามารถ สั่งได้ในร้านช่างกบนะมีครบทุกอย่างเรามีอุปกรณ์เหล่านี้นะครับนะไว้คอยบริการกับคุณลูกค้านะครับนะอุปกรณ์นะครับนะเครื่องใช้ไฟนะครับคุณลูกค้าเรามีไม่ว่าคุณลูกค้าต้องการนะครับนะในเรื่องของความสวยความงามไม่ว่าคุณลูกค้าต้องการไดร์เป่าผมนะครับนะหวีผมหรือตัวหนีบผมเราก็มีให้กับคุณลูกค้านะครับวันนี้เรามาพาไว้ ให้กับคุณลูกค้าเนี่ยครบจบเลยและทำไมมั่นใจนะครับนะเพราะผมใช้อยู่นะครับนะผมก็สั่งมาใช้และใช้ได้ทนใช้ได้นานคุณลูกค้าครับนะวันนี้เรานะครับนะเป็นคนหนึ่งที่เราใช้เองและก็สั่งมาเองนะครับนะใช้เองนักเลงพอนะครับนะพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วแนะนำกับคุณลูกค้าวันนี้เรานำร้านค้า แบบร้านที่ บริการดีๆนะครับนะห่อของนะครับนะดีๆหรือส่งมาให้เรานะครับนะครบ จบด้วยสินค้าที่ตรงปกนี่แหละฮะ ตากบนะครับนะหรือช่างกบนะครับนะใส่ใจเรื่องนี้มากๆกลัวนะครับนะไม่ต้องกลัวนะครับนะวันนี้เราบอกได้เลยว่าสินค้าทุกรายการนะครับนะสินค้าทุกรายการเราสรรหามาให้กับคุณลูกค้านะเราเลือกแล้วเลือกอีกนะครับนะเราเลือกร้านเราเลือกสินค้ามาให้กับคุณลูกค้านะครับวันนี้ลูกค้า ท่านใดสนใจนะครับนะที่จะว่าจะสั่งได้เลยนะครับนะคุณลูกค้าต้องการจะสั่งตัวไหนชิ้นไหนนะครับนะสามารถสั่งได้เลยแต่ที่สำคัญคุณลูกค้าเราต้องมีส่วนลดนะครับนะเก็บส่วนลดไปด้วยส่วนลดของเรานะครับนะคุณลูกค้าเก็บได้เลยและที่อีกอย่างหนึ่งก็อยากบอกก็คือบางตะกร้าเราจะมี flash sale flash sale นะครับนะไว้คอยบริการกับคุณลูกค้าด้วยอ้าวเราไปต่อในเรื่องของลำโพงนะครับคุณลูกค้าเรามีลำโพงบลูทูธนะครับนะขนาดเล็กขนาดใหญ่คุณลูกค้าบางครั้งนะครับนะเราต้องการฟังเพลงนะครับนะเราก็มีลำโพงบลูทูธและเสียงเพราะนะครับนะเรามีลำโพงบลูทูธตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับและตัวใหญ่นะครับนะขนาดนี้เลยนะครับนะคุณลูกค้าครับเป็นขนาดที่เรียกว่าเราฟังเพลงหรือว่าร้องคาราโอเกะนะครับนะเสียงจะดังกระหึ่มนะบอกได้เลยว่า ตัวนะครับนะ ลำโพงบลูทูธของเรานะครับนะใช้เองนะครับนะสั่งมาซื้อมาแล้วก็มาใช้เองแล้วก็มาบอกกับคุณลูกค้าว่าวันนี้นะครับนะสินค้าเหล่านี้ดีอย่างไรและอยากให้คุณลูกค้านะครับนะได้ใช้ของดีๆเชิญได้เลยนะครับนะที่ร้านช่างกบนะและเรายังมีนะครับนะอุปกรณ์นะครับนะอุปกรณ์นะครับนะคุณลูกค้าครับเรามีอุปกรณ์นะครับนะในเรื่องของเครื่องมือนะครับนะคุณลูกค้าเรามีเครื่องมือ ช่างนะครับนะเรามีเครื่องมือช่าง สำหรับช่างยนต์นะครับนะหรือช่างซ่อมนะครับนะต่างๆในการซ่อมมอเตอร์ไซค์ซ่อมรถยนต์นะครับนะคุณลูกค้าหรือนะครับนะเราจะซ่อมเครื่องมือเครื่องใช้ในบ้านเราเราก็มีนะครับประแจไว้คอยบริการกับคุณลูกค้าเรามีประแจนะครับนะไว้คอยบริการกับคุณลูกค้าเนี่ยหลากหลายกันเลยทีเดียวเรามีทั้งประแจปากใต้ประแจแหวนนะครับนะหรือประแจเลื่อนนะครับนะคุณลูกค้าเราก็มีหรือประแจบล็อกนะครับนะคุณลูกค้าต้องการนะครับนะ ที่จะขันน็อตนะครับนะเบอร์ไหนไซส์ไหนคุณลูกค้าเข้ามาดูก่อนนะครับนะคุณลูกค้าเข้ามาดูก่อนเลยว่า ตัวไหนนะครับนะชิ้นไหนที่มันจำเป็นคุณลูกค้าก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ว่ากันไปเลยนะครับนะคุณลูกค้า ก่อนที่จะสั่งซื้อนะครับนะอยากฝากกุญแจอีกตัวหนึ่งนะฮะก็คือหกเหลี่ยมนะคุณลูกค้าบางครั้งนะครับนะเราไปเจอนะครับนะน็อตไม่มีหัวนะครับนะน็อตไม่มีหัวเอาแล้วนะครับนะไม่มีหัวไม่มีเบอร์เราไม่รู้จะทำยังไงนะไปดูเอามันมีรูบล็อกนะครับนะมันมีรูเป็นเหลี่ยมๆเราใช้ประแจนะครับนะก็เรียกประแจหกเหลี่ยมคุณลูกค้าครับนะสามารถที่จะขันได้แบบสบายๆคุณลูกค้าไม่ต้องมากังวลเลย มีหัวเล็กหัวใหญ่นะครับนั้นอยู่ที่ขนาดของ นะครับน็อตนะครับนะเราก็มีประแจให้กับคุณลูกค้าด้วยวันนี้คุณลูกค้านะครับนะเข้ามาที่นี่แล้วครบจบเลย ครบจบเลยนะครับนะคุณลูกค้านะเขาจบเลยสั่งซื้อปุ๊บนะครับได้ปั๊บ <laughs> สั่งปั๊บได้ปุ๊บสั่งปุ๊บได้ปั๊บนะมาร้านช่างกบจบทุกอย่างนะครับนะคุณลูกค้าวันนี้เรานำเสนอในเรื่องของเครื่องมือนะฮะที่ทุ่นแรงคุณผู้หญิงบอกว่าอยากได้เครื่องมือที่มันทุ่นแรงฉันน่ะไม่เก่งนะครับนะฉันไม่สามารถที่จะทำนะครับงานหนักๆได้มีนะครับนะเครื่องมือเบาๆไหมทำให้ฉันน่ะออกแรงนิดเดียวแต่สามารถทำงานได้เยอะมีนะครับนะคุณลูกค้าเรามีนะครับนะ ตัวนะครับนะสว่านแบตเตอรี่ครับมาพร้อมนะครับนะสว่านแบตเตอรี่มาพร้อมกับแบตเตอรี่2ก้อน มาพร้อมกับแบตเตอรี่2ก้อนและเครื่องมือนะครับนะอุปกรณ์นะครับนะหัวตัวนะครับนะตัวขันน็อตตัวอะไร มากมายกันเลยทีเดียวนะครับนะมากมายมากกว่า20รายการคุณลูกค้ามากกว่า20รายการกันเลยทีเดียวมีทั้งดอกสว่านนะครับนะมีทั้ง ปากไขควงนะครับนะมีทุกชนิดนะคุณลูกค้าและเรามีนะครับนะดอกสว่านคุณลูกค้าเราสามารถที่จะเข้ามาดอกสว่านนะครับนะดอกสว่านไขไม้ดอกสว่านไขเจาะปูนหรือดอกสว่านอะไรก็แต่คุณลูกค้าเข้ามาดูก่อนนะครับนะว่าในร้านนี้มีครบจริง ๆ หรือเปล่านะครับนะมีครบจบไหมเรามีครบจบนะครับนะและบริการกับคุณลูกค้า นะครับ เราบริการกับคุณลูกค้าตลอดเวลานะคุณลูกค้าเข้ามาได้เลยนะวันนี้โชคดีมากๆเลยเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคุณลูกค้าวันนี้มีแบตอยู่2ก้อนนะครับนั้นใน1ก้อนเราเอาไปชาร์จไว้ก่อนก็ได้ก้อนนี้นะครับนะเราไว้ใช้ทำงานคุณลูกค้าก็ใส่ไว้เลยครับ ใส่ง่ายนะครับนะพอใส่ปั๊บล็อกกึ๊บนะครับนะพอกึ๊บปั๊บคุณลูกค้าสามารถใช้งานได้เลยเห็นไหมเราสามารถเจาะนะครับนะสามารถไขน็อตนะครับนะขันออกขันเข้านะครับนะอยู่ที่เราเลยนะครับขันเข้าเห็นไหมคุณลูกค้าขันออกเห็นไหมวันนี้เราสามารถทำได้ทั้ง2ระบบหรือนะครับในระหว่างเรากังวลว่าเดี๋ยวลูกเด็กจะมาเล่นนะครับนะลูกหลานเราจะมาเล่นคุณลูกค้าเรามีตุ่มล็อกนะครับคุณลูกค้าล็อกเสร็จปั๊บนะไม่สามารถที่จะกดได้แล้วฉะนั้นสว่านแบตเตอรี่นะครับนะสว่านแบตเตอรี่สว่านแบตเตอรี่ สั่งได้เลยนะครับคุณลูกค้าเรามีนะครับนะหลายแบบหลายสไตล์นะครับนะหลายสีคุณลูกค้าสามารถสั่งได้นะครับนะสั่งได้สั่งได้นะครับนะสั่งได้เลยนะครับนะคุณลูกค้าเรามีอุปกรณ์นะครับนะสำหรับเครื่องมือช่างไม่ว่าตั้งแต่นะครับนะสว่านไฟฟ้านะกบไฟฟ้านะตัวลูกหมูนะครับตัวหินเจียนะครับนะตัวตัดเหล็กนะครับนะตัวตัดใบคุณลูกค้าเรามีไว้คอยบริการกับคุณลูกค้าอยู่นะครับนะเรามีบริการกับคุณลูกค้าอยู่คุณลูกค้าเข้ามาดูก่อนเข้ามาซักถามก่อนว่าเอ๊นะครับนะร้านนี้นะครับนะมีอะไรบ้างนะครับนะถ้าผมไม่ได้ตอบเราจะมีแอดมินนะครับนะคอยตอบให้ดังนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลคุณลูกค้านะครับนะเบาใจได้เลยเมื่อเข้ามาในร้านช่างกบครบทุกอย่างครับคุณลูกค้า ช่างกบครบทุกอย่างนะครับเอ้าเราไปต่อนะครับในเรื่องของอุปกรณ์ช่างนะครับนะเรามีอุปกรณ์ช่างเนี่ยเรายังมีนะครับนะตู้ออกไฟฟ้านะครับนะตู้ออกไฟฟ้าเรายังมีตู้ออกไฟฟ้าและตู้เชื่อมนะตู้ออกตู้เชื่อมเรายังมีนะครับนะดอกเชื่อมนะครับนะเขาเรียกลวดเชื่อมให้กับคุณลูกค้าด้วยคุณลูกค้าสามารถที่จะสั่งซื้อได้เลยเรายังมีนะครับนะไม่ว่าลูกหมูหินเจียนะครับนะ สว่านนะครับนะกบไฟฟ้านะครับนะตัวตัดเหล็กไฟฟ้าหรือยังมีอะไรอีกเรื่อยไฟฟ้าคุณลูกค้าเราเข้ามาดูก่อนนะครับวันนี้คุณลูกค้าเข้ามาแล้วไม่ต้องกังวลนะครับว่าในร้านเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะวันนี้เรามีครบก็จบกันที่นี่ทีเดียวนะคุณลูกค้า ลองเข้ามาดูก่อนได้นะครับนะลองเข้ามาดูก่อนได้นะครับนะลองเข้ามาดูได้นะครับนะในร้านช่างกบนะครับนะมีทุกอย่างนะครับนะร้านช่างกบมีทุกอย่างคุณลูกค้าครับนะต้องการนะครับนะสินค้าตัวไหนนะครับนะถ้าหาไม่เจอถามได้นะครับนะชิ้นไหนถามได้เลยนะครับเราไปอุปกรณ์ในเรื่องของไฟฟ้ากันสักนิดหนึ่งครับในเมื่อเรามีนะครับนะเครื่องมือนะครับนะสำหรับช่างไม้ช่างปูนช่างเหล็กนะครับนะไว้คอยบริการแล้วเราไปต่อในเรื่องของหลอดไฟนะครับนะคุณลูกค้าวันนี้หลายคนนะครับนะการใช้นะครับนะหลอดไฟเนี่ยตอนนี้นะครับนะเป็นหลอด LED นะครับนะคุณลูกค้าเรามีหลอดไฟ LED นะครับนะคุณลูกค้าเรามีหลอดไฟ LED นะครับนะหลอดไฟ LED เนี่ยเอาไว้คอยบริการกับคุณลูกค้าไม่ว่าหลอดปิงปองเป็นหลอดนีออนนะครับนะหลอดนีออน20นะครับวัตต์40วัตต์เราก็มีไว้บริการกับคุณลูกค้าหรือคุณลูกค้าต้องการหลอดปิงปอง หลอดปิงปองเราก็มีนะครับนะคุณลูกค้าหลอดปิงปองเนี่ยเป็นหลอด LED นะครับนะตั้งแต่วัตต์น้อยจนถึงวัตต์มากฉะนั้นอยู่ที่คุณลูกค้านะครับนะต้องการนะครับนะไฟเนี่ยสว่างขนาดไหนแล้วก็ให้ดูดีขนาดไหนเรามีไว้บริการกับคุณลูกค้านะครับไฟนะครับนะยังมีไฟนะครับนะโคมไฟนะครับนะที่ห้อยระยะหรือโคมไฟกลมนะครับนะในบ้านเราในบ้านเราในห้องรับแขกหรือที่ไหนก็แล้วแต่เรามีไฟนะครับนะอุปกรณ์เกี่ยวกับไฟฟ้าทุกชนิดนะครับนะเกี่ยวกับหลอดไฟเกี่ยวกับไฟแสงสว่างเรามีทุกชนิดนะคุณลูกค้าเข้ามาดูก่อนได้เข้ามาดูก่อนได้นะเข้ามาดูก่อนได้นะครับนะถ้าคุณลูกค้าดูแล้วนะครับนะสนใจนะครับนะชิ้นไหนประเภทไหนคุณลูกค้านะครับนะสามารถสั่งได้เลยหยิบใส่ตะกร้านะครับแล้วรถเข็นเสร็จแล้วกดสั่งซื้อปั๊บนะครับเรามีส่วนลดให้นะครับนะเรามี flash sale ให้ว้าวลดไปอีกนะครับคุณลูกค้าอย่าลืมนะครับนะอย่าลืมนะครับนะอย่าลืมนะคุณลูกค้าเข้ามาดูได้นะครับนะคุณลูกค้าเข้ามาดูได้ว่าวันนี้นะครับนะตัวไหนชิ้นไหนนะฮะรายการไหนที่คุณลูกค้าต้องการนะครับนะเข้ามาได้เลยสั่งซื้อได้นะสุดยอดมากๆนะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าสามารถที่จะสั่งซื้อแล้วก็ซื้อได้เลยนะแต่ทุกครั้งอย่าลืมนะครับ เอ้ยอย่าลืมนะฮะกดติดตามกดติดตามช่างกบด้วยนะครับ โอเคนะครับนะคุณลูกค้าครับ ไม่ต้องขอบคุณขอบคุณทำไมเดี๋ยวเขาวน
หนูยกเอง ตั้งกล้อง
เราเป็นแล้วอย่างเงี้ยไม่ง้อแล้วไม่ง้อแดดแล้ว
โอ้ตายแล้ว ใส่ต้องใช้กล้องมือถือนะ ไอโฟนมันใช้อันนี้ไม่ได้ ดีนะชาร์จไว้
คุณขาหยิบเมาให้หน่อย หยิบเมาให้หน่อยขอโทษนะครับนะขอ คุณ
เก่งละเริ่มเก่งละ
อย่าเก่งเขาเมาว่ะ เก่งได้แค่ไหนไม่รู้ โอ้ยเลยนั่งมึนอยู่ที่พักใหญ่หนึ่งโอ้โห หาอะไรได้ นี่ยังเหลืออีกอันหนึ่งที่ยังไม่ทำไม่เป็นก็คือเรื่องของนี่เลย อะไรนะ เก็บ อะไรอะ เทปอะลืมนะ
อ๋อที่สอนเมื่อคืนอ่ะนะ
ใช่ยังไม่ได้ดูเลยครับนะอัดเทปไว้ยังไม่ดูเลย
เดี๋ยววันนี้หมู